สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมนะครับผมวันนี้แซมอยู่ที่โกดังบางนานะครับผมมีรถเข้ามาใหม่ๆหลายคันเลยนะครับผมแล้วก็มีการทำแคมเปญมีการปรับราคามาเป็นบางรุ่นนะ แซมแจ้งก่อนเลยนะครับว่าที่มีการปรับราคามาตอนนี้จะเป็นในส่วนของตัว 4 ประตูตัวเตี้ยปี 2018 นะครับตัว 2.4 ตัว E ครับที่มีการปรับราคาลงมานะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับปรับราคาเหลือเพียง 329,000 บาทเท่านั้นนะครับทั้งล็อตราคาเท่ากันหมดเลยนะครับผมใครมาก่อนก็เลือกไมค์ที่น้อยๆไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูนะครับผมแซมมีอยู่ 2-3 คันนะ ที่แซมแนะนำนะครับผมแล้วก็ที่โกดังเทพรักษ์ด้วยอีก 2 คันนะครับผม มาแจ้งก่อนนะครับโกดังบางนานะครับก็จะติดกับเหมือนเดิมครับติดกับไบเทคบางนานะ มาง่ายๆครับมารถไฟฟ้าก็ได้ BTS นะครับอยู่ด้านหน้าเนี่ยรถไฟฟ้า BTS นะครับลงสี่แยกบางนาได้เลยนะครับเดินมา200 เมตรก็ถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวแซมพาไปเดินเล่นๆเดินเรื่อยๆกันดูนะครับผมว่ามีตัวไหนที่แนะนำกันบ้างนะครับผมก็เหมือนเดิมครับราคาแซมก็อาจจะไม่ได้ทราบทุกคันนะครับเนื่องจากว่ารถมันเยอะนะครับถ้าผิดถูกยังไงขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมเริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยก็ได้ครับตัว อีซูซุหัวเดี่ยวนะครับปี 2020 นะครับ เป็นตู้ทึบนะครับราคา 349,000 บาทนะครับ ส่วนรถตัวนี้จะเป็นรถ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ปี 19 ราคา 300,000 ไม่ใช่ครับราคา 400,000 กลางนะครับผมเดี๋ยวแซมพาไปดูคันหนึ่งปี 22 ราคา 459 เอง 4 ประตูตัวเตี้ยนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูทีเด็ดคันหนึ่งนะครับผม อย่างตัวนี้ก็ปี 2016 นะครับราคา 300,000 ต้นๆนะครับผม มีคันนี้ที่แนะนำเลยนะครับ 2.4 ตัว G ปี 2019 นะครับคันนี้เป็นขับ 2 นะครับเลขไมล์ 91,000 เท่านั้นราคา 559,000 บาทนะครับ เป็นตัวที่ท็อปที่สุดแล้วนะครับปี 2019 2.4 ตัว G เกียร์ธรรมดานะครับผมนี่นะแนะนำเลยคันนี้ แคปไว้เลยหน้าจอคันนี้ 8487 นะครับผม ส่วนพวก หัวเดี่ยวเป็นแบบบานสไลด์นะครับราคา 200,000 กลางๆนะครับมีอยู่ นะครับผมบานสไลด์นะเนี่ยครับรถไฟฟ้านะครับผมมาสะดวกมาไม่ยากนะครับผม ส่วนกลุ่มที่ยังขายดีอยู่ก็เป็นกลุ่มนี้นะครับเป็น Smart Cab ปี 2016 เลขไมล์ 160,000 อย่างกลุ่มพวกนี้ครับราคา 254,000 บาทนะครับพวกล็อตนี้นะ เนี่ยล็อตเนี้ยครับ เลขไมล์จะอยู่ 260,000 ทั้งล็อตนะต้องแจ้งก่อนนะครับผมประมาณนี้นะ นี่นะ กลุ่มนี้ก็เยอะนิดนึงนะครับ ส่วนแคป 4 wheel เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว เป็นมีเจ้าของแล้วทุกคันนะครับผมก็ยินดีกับ คุณลูกค้าที่ ได้จับจองกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของตัวแซมอ่ะได้มา5คันนะครับ5คันเท่านั้นเองนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับผมไวจริงๆนะครับที่นี่ นะครับผมเพราะว่าที่นี่ซื้อเงินสดไม่มีเก็บ VAT เลยนะครับผมเป็น VAT ในนะถ้าซื้อในนามบริษัท ก็นำ VAT ไปลดหย่อนภาษีได้ปลายปีด้วยนะครับผม อย่างคันนี้ปี 2019 นะครับรีโวปี 19 เลขไมล์ 120,000 130,000นะ2คันนี้นะ ราคาอยู่ประมาณ 200,000 ปลายๆนะครับผม เนี่ย นี่นะ นี่ เนี่ยครับอย่างที่แซมเกริ่นไว้ละ ไอ้กลุ่ม 2.4 ตัว E ตัวรองท็อปเนี่ยปรับราคาลงมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นแบบทั้งมี Carryboy กับไม่มี Carryboy นะครับ ราคา 329,000 บาทเท่านั้นนะครับผม กลุ่มสีฟ้าก็ยังมีอยู่ เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับผมเนี่ยอย่างคันเนี้ยเลขไมล์อยู่ 29,000 เป็นเกียร์ธรรมดานะครับปี 19 ราคา 320,000 บาทนะครับผมเนี่ย สีฟ้านะ นี่ นะครับทั้งนั้นเลย ส่วน4ประตู ถ้าเป็นกลุ่มสีฟ้าเนี่ยจะอยู่359 369 ปี 19 เช่นกันนะครับผม นี่นะ ตัวเตี้ยก็มีนะครับตัวเตี้ยเนี่ย เป็นเกียร์ออโต้สีฟ้าเกียร์ออโต้ปี 19 นะครับราคาอยู่ 361,000 บาทนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยหน้ามันจะเป็นหน้าแบบนี้หน้า Z Edition นะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาหน้ามันจะเป็นหน้ารีโวแบบนี้นะจะแตกต่างกันนะครับผม นี่นะครับผม เนี่ยโล่งโล่งเลย เนี่ยครับอย่างกลุ่มเนี่ยที่บอกเลย ใครมาก่อนเลือกก่อนเลยนะครับ 329,000 นะครับผม 2.4 ตัว E เกียร์ธรรมดานะครับปี 18 329,000 บาททั้งล็อตนะครับเหมาไปเลยนะครับทั้งล็อตนะ เนี่ยจอดเป็นตับเลย เนี่ยฝั่งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับ นี่อย่างนี้เลย โล่งไปหมดแล้วนะครับรอรถเข้ามาเพิ่มเติมนะ นี่เนี่ยนะครับ นี่แบบนี้นะ เป็นประมาณนี้ นะครับผม เดินลัดเลยก็ได้ที่มีหนึ่งคันที่แซมแนะนำก็ขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับที่บอก เลขไมล์ประมาณ 100,000 นะเนี่ย คันนี้รถสวยครับ 329,000 บาทนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 100,000 นะคันนี้329ไปเลยนะครับจบราคานี้เลยนะ นี่นะเป็นแบบมี Carryboy นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้นะ ไม่มี Carryboy ก็ขายเท่ากันนะครับ แล้วก็จะมี4ประตู ตัวเตี้ยที่แซมจะแนะนำอีก1คันนะครับที่ราคา ถูกที่สุดแล้ว 379,000 บาทเท่านั้นคือตัวนี้ เลขไมล์ 215,000 นะครับผมราคา 379,000 บาทนะครับ4ประตูเตี้ยนะครับเกียร์ออโต้นะปี 19 นะครับ เลขไมล์ 201,000 นะครับ 379,000 บาทคันนี้กท7076 นะครับ เนี่ยสีฟ้าก็เยอะเลยนะครับผม ถ้าเกิดใครไม่ชอบสีฟ้าก็ผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผม รถตู้ก็มีนะครับแต่รถตู้ติดจองไปหมดแล้วนะครับ ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับผมติดจองไปแล้วนะครับผม ตัวแซมก็ไม่ทันเช่นกันนะครับรถตู้ไวจริงๆที่นี่ รถตู้กับ 4 wheel ที่นี่บอกเลยว่าไวมากนะครับช้าไม่ได้เลย จองกันตั้งแต่ยังไม่เห็นรถกันเลยนะครับคิดดู โหดร้ายมากนะครับ นี่ก็รถหน้ายาวทั้งหน้ายาวหรือว่าหน้าสั้นไปหมดแล้ว ไม่ทันเลยนะครับ ไปหมดเลย ส่วนตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับตัวนี้นะเป็นตัว Smart Cab ปี 2020 นะครับราคา 300,000 กลางๆนะครับเกียร์ธรรมดานะ ปี 2020 นะครับผม แล้วก็มี Space Cab นะครับปี 21 อย่างล็อตเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 400,000 นะครับแคปปี 21 นะอันนี้ปี 21 นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เข้ามาใหม่เพิ่มเติมแซมยังไม่ทราบในเรื่องของราคาแล้วก็ปีเลยนะครับเนี่ยจะเป็นแคป สีเทา นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณปี 18 นะครับเป็นแคปสีเทา เนี่ยแต่ว่าท้ายมันจะเป็นแบบกระบะแบบนี้เลยเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเพิ่งเข้ามานะครับเรื่องรายละเอียดเรื่องราคาเนี่ยแซมยังไม่ทราบเลยเดี๋ยวแซมเช็คให้นะครับยังไงก็ ทักหรือโทรหาแซมส่วนตัวก็ได้นะเดี๋ยวแซมเช็ครายละเอียด ให้นิดนึงนะครับผมตัวเนี้ยรถเพิ่งเข้าเลย สีเทา นานๆมาทีนะครับอย่างรถเนี้ยนานๆมาทีนะครับผมอย่างตัวเนี้ย นะครับ แล้วก็กลุ่มสีฟ้าอันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลย เนี่ยครับปี 19 นะครับราคา 361,000 บาทนะเนี่ยสีฟ้านะครับผม อันนี้ปี 2017 นะครับเป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี 2017 นะ ราคายังไม่ทราบนะครับผมรถเพิ่งเข้านะ isuzu 4ประตูตัวเตี้ยนะครับผม เนี่ยแถบนี้ก็กลุ่มรถตู้ก็ไปหมดแล้วติดจองหมดแล้วนะครับผมนี่นะเนี่ยไปหมดเลยนะครับผม ป้ายฟ้าก็มีนะครับป้ายฟ้าอย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ 60,000 นะครับ ราคา3กลางข้อดีป้ายฟ้าก็เหมือนเดิมครับ ภาษีถูกมากนะครับ แล้วก็รถนี้คันนี้ลูกค้าที่แซมทันนะครับ6981เลขไมล์149,000นะ นี่คันนี้สวยนะครับผม ของแซมเองนะ ก็กลุ่มสีฟ้านี่นะ เตรียมแล้วเตรียมขายแล้วนะครับผมกลุ่มสีฟ้าพวกนี้ นะครับผม เตรียมไปหมดแล้วนะครับพวกที่ยกฝากระโปรงเนี่ยคือ ขายแล้วเตรียมขายนะครับผม เนี่ย ไปหมดเลยเนี่ยแคป4 wheel หมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยนะครับแคป4 wheel นะ นี่ แล้วก็นี่ก็อีกคันหนึ่งครับเป็นรถของลูกค้าแซมเอง6903นะครับ6903 6922ก็ของลูกค้าแซมเองนะ2คันนี้นะครับผม นี่นะ กลุ่มอัลติสตอนนี้มีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเป็นอัลติสตอนนี้เข้ามาเพิ่มเติมจะเป็นอัลติสปี 2019 นะครับทั้งหมดเลยเป็นแต่ว่าเป็นโฉมนี้นะครับปี 19 นะครับเข้ามาแล้วหลากหลายคันเช่นกันนะครับผมตัวนี้ นี่ แล้วก็4ประตูตัวเตี้ยนี้นะอย่างที่บอกเป็นราคาแคมเปญนะครับ 329,000 นะใครมาก่อนก็เลือกไปก่อนนะ นะครับติดหมดแล้วนะครับติดจองหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เข้ามาเพิ่มเติม เป็นขับ4ด้วย เดี๋ยวยังไงเช็คราคาให้นะครับคันนี้เป็นขับ4 9 สกส5047เป็นขับ4นะครับคันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเอาเครื่อง 2.8 ด้วยขับ4เดี๋ยวดูก่อนเกียร์อะไรเอ่ยเกียร์ออโต้ด้วยเดี๋ยวเช็คราคาให้นะ ไม่แน่ใจว่าติดจองแล้วหรือยังครับรถเพิ่งเข้าเลยนะเนี่ย ตัว V ยังไงเดี๋ยวเช็คราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะ5047นะครับผม เพิ่งเห็นไปพร้อมๆกับ คุณลูกค้าเลยนะครับแซมเพิ่งเห็นพร้อมกันเลย นะครับ แล้วก็มีตัวนี้พี่เพิ่งเข้ามาใหม่เช่นกันนะครับเลขไมล์น่าจะน้อยแน่ๆเลย เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาดูทรงแล้วน่าจะเป็นปี 2022 หรือเปล่านะครับผมเนี่ยเพิ่งเข้าเลย เลขไมล์หลักหมื่นนะครับเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดา เนี่ยนะครับเป็นเกียร์เกียร์ออโต้ด้วย4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ เพิ่งเข้าเลยคันนี้เพิ่งเข้าเลย นี่นะครับ เดี๋ยวหารายละเอียดเพิ่มเติมให้รู้สึกจะเป็นตัว High ด้วยนะครับ เพราะว่าสังเกตจากไฟเนี่ยจะเป็นไฟตัว Daytime Running Light และโปรเจคเตอร์มี LED เนี่ยนะครับ โอ้ น่าจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับผม ร้อนนิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณลูกค้ามาชมรถที่โกดังบางนาติดหมวกติดร่มติดแว่นกันแดดมาด้วยหน่อยก็ดีนะเพราะว่า มันจะเป็นลานกลางแจ้งเลยครับที่เนี่ย ถ้ามีโอกาสติดร่มติดอะไรมาด้วยก็ดีนะ เอาตรงเอาติดนะครับผม เนี่ยมี ขายแล้วเนี่ยครับมีในส่วนของพวก พ่อค้ามาตัดลงตัดรถด้วยนะมันไวจริงๆครับที่เนี่ย นะครับผม นี่นะ นี่มานะครับผม นี่เนี่ยที่ยกฝากระโปรงนี่คือไปหมดแล้วทั้งหมดนะครับผม นี่นะ เนี่ย น่าจะรู้นะครับว่ามาจาก เต็นท์อะไร นะครับผมให้ดู เสื้อก่อนก็ได้ น่าจะรู้เนาะเพื่อนๆน่าจะทราบนะครับว่ามาจากเต็นท์อะไรเนาะ เขามาตัดรถที่นี่เหมือนกันนะครับที่เนี่ย มีพวกพ่อค้าอะไรมาตัดเช่นกันนะครับผม มาต่อนี่ดีกว่าเป็นแคป เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เป็นปี21นะครับผมราคา349นะครับผม มาถึงเกียร์ออโต้ละ ที่แซมบอกราคาพิเศษนะครับปี22นะ ให้ดูนี่เลยคันนี้เลย นี่นะครับ แคปไม่ใช่4ประตูออโต้ปี22นะครับได้แม็กแบบนี้ด้วย นี่ นะครับแม็กแบบเนี้ยปี22นะคันเนี้ยเลขไมล์ 48,000 คิดดู 48,000 นะคันเนี้ย ราคา 459,000 บาทนะครับ 459,000 บาทเท่านั้น เป็นรถสีขาวนะครับแต่ว่าเป็นสติกเกอร์เท่านั้นนะเนี่ยสังเกต คือสติกเกอร์นะเนี่ยลอกละเห็นไหม ในเล่มก็จะลงเป็นเดี๋ยวแซมแก้ไขเป็นเล่มสีขาวเป็นเล่มเป็นสีขาวให้นะ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้459นะคันเนี้ย ปรับราคาลงมาแล้วนะปี22สำหรับคันนี้นะ ใครสนใจทักมาเลย4ประตูออโต้ อยากได้ปีใหม่ๆนะครับผมทักมานะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยปี2019ขายถูกกว่าหมื่นเดียว สู้เอาปีใหม่เลยไม่ดีกว่าหรอครับเนี่ย ปี22นะนี่ปี22อย่างเงี้ยนะครับผม ส่วนล็อกโค ยังไม่ไปเลยนะครับ2คันนี้ ปรับราคาลงแล้วเช่นกันครับ 689,000 บาทนะครับ ปี 19 2.8 ตัว G แต่ว่าขับ 2 นะครับ เนี่ยมี 1 คัน แล้วก็นี่ 1 คัน 689,000 บาทนะครับ ปรับราคาลงมาแล้ว นี่นะครับ ล็อกโคนะล็อกโค นะครับผม นี่ อย่างแคปป้ายฟ้านี่ก็คือ 3 ต้นๆ ปี20ปี 2020 นะแคปป้ายฟ้าแบบนี้ แคปป้ายฟ้าแบบนี้ ต้องซื้อเงินสดเท่านั้นนะครับผมถ้าเป็นแคปป้ายฟ้าแบบนี้นะแจ้งก่อน ยาริสเอทีฟตัวนี้ปี 20 ราคา 280,000 บาทนะครับตัวนี้ มาเดี๋ยวพาเข้าไปในร่มบ้างดีกว่านะครับผม นี่ มาเข้ามาในร่มบ้างนะครับผม ก็ในร่มก็จะมีในส่วนของ โซนที่รถให้เช่า รถผู้บริหารให้เช่า นะครับผมพวกเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีนี่ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับราคาแซมก็ยังไม่ทราบจริงๆเป็นตัว แคมรี่ ตัวนี้นะครับแคมรี่เพิ่งเข้ามาใหม่น่าจะเป็น 2.5 เนี่ยเพิ่งเข้าเลย สีดำนะครับเนี่ย เป็นตัว 2.5 นะครับเลขไมล์อยู่ 120,000 นะปี 19 ราคาประมาณ 800,000 800,000 นะครับนี่นะ 2.5 840,000 โดยประมาณนะเนี่ยครับอัลติสปี 18 ทั้งหมดเลยเข้ามาเพิ่มเติมแล้วนะครับไม่ใช่ปี 18 ปี 19 นะครับอัลติสปี 19 นะครับ นี่นะครับสอบถามราคาก็อยู่ราวๆประมาณเลข 4 ต้นๆหรือ 3 ปลายๆนะครับผมนี่ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะ แล้วก็มีตัว 1.5 ตัว อันนี้ Civic เพิ่งเข้าเลย นะครับเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยเหมือนเดิมครับราคาปียังไม่ทราบเลยเช่นเดียวกับ Camry เนี่ยก็เพิ่งเข้ามา นี่นะ Camry รู้สึกคันนี้เป็นตัวไฮบริดด้วย เนี่ยครับเป็นตัวไฮบริด Camry ไฮบริดนะ สีดำ เพิ่งมานะคันนี้เพิ่งมา คันนี้รู้สึกจะเป็น Accord หรือเปล่าครับเนี่ย ตัว RS เลยนะครับผมนี่ อ๋อ Civic โฉมใหม่ นี่เป็น Civic โฉมใหม่นะครับเป็นตัวเทอร์ RS ตัวท็อปสุดแล้ว ยังไงราคาก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงนะครับลองโทรหาแซมก่อนเดี๋ยวแซมเช็คราคาให้อีกทีนึงนะ Civic เช็คราคาแล้วก็ปี นี่ครับ4ประตูที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วก็จะปิ๊งปิ๊งแบบนี้นะ 329,000 บาทนะ4ประตูตัวเตี้ย นะครับ นี่อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว CVR Accord นะครับอันนี้เป็น Accord นะแต่ว่าเป็นเบนซินนะครับ ปี 2019 นะครับคันนี้เลขไมล์ 87,000 นะ อันนี้เลขไมล์ 120,000 นะครับผม มาต่อไปเรื่อยๆรถนี้คือรถที่ให้เช่าทั้งหมดนะให้เช่าทั้งหมด เป็นรายวันนะครับเริ่มต้นวันละ499 บาทนะครับผม อันนี้แซมทราบข้อมูลแค่นี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมยังไง ก็โทรหาอีกสอบถามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็หมดแล้วก็จะมีอัลติสที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับ ทั้งแถบเลยอัลติสนะครับเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีอัลติสปี 2020 ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอัลติสปี 2020 ราคา 539 นะครับ เนี่ยทรงก็จะประมาณนี้ภายในจะเป็นเบาะสีดำแล้วนะครับ 1.6G อย่างประมาณนี้ครับปี 20 539 นะ นี่ ก็เพิ่งเข้ามานะครับผมประมาณนี้ นี่นะครับ ซิตี้ปี 2019 นะครับ 1.5 ตัวท็อปสุดนะครับราคา 389,000 บาทนะ มีแคมรี่ด้วย นะ ส่วนลูกค้าสอบถามเข้ามาครับมี HRV ไหม มีมาแล้วนะครับ HRV ปี 19 ตัว RS นะครับ HRV ปี 19 ตัว RS นะเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่มเติมนะ ราคายังอยู่เลข 6 อยู่นะครับ ปี 19 ตัว RS นะครับผมแล้วก็มี Mu X Mu X น่าจะเป็นปี 20 ราคาแซมจำไม่ได้จริงๆนะครับ Mu X คันนี้จำราคาไม่ได้จริงๆนะครับยังไงสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะ อันนี้เตรียมส่งมอบแล้วคันนี้นะนี่เตรียมส่งมอบนะ หมดแล้วอันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดา ขับ4นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาขับ4ปี 22 นะครับ 3.0 ตัว V-Cross ปี 22 นะ ไฮบริดตัว Gen 10 นะครับคันนี้ราคา 899 นะครับปี 19 เลขไมล์ 110,000 นะครับปี 19 นะ เนี่ยทั้งหมดเลย HRV นะครับตรงนี้ นะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะ ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติม อยากดูอะไรเพิ่มเติม หรืออยากได้ข้อมูลใดเพิ่มเติมลองโทรมานะ 086 354 3692 นะครับผม 086 354 3692 นะครับผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่านะ ถ้าเกิดแซมตอบแชทหรือว่า ตอบไลน์ช้ายังไงแซมต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแซมตอบคนเดียวนะ ไม่มีแอดมินนะครับผม หรือว่าอย่ารูปเลิบบางทีได้ช้าเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าแซมถ่ายเองทุกคันนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับผมยังไง เห็นใจกันนิดหนึ่งนะครับผม นะครับติดกับไบเทคบางนานะครับผม มาไม่ยากครับ มาไม่ถูกลองโทรมา 086 354 3692 นะครับ 086 354 3692 นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ